สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย FC ทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 6 กันยายนนะครับ 2568 นะครับ แน่นอนครับตอนนี้แมงกะบี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ผมอยู่เขตจตุจักรนะครับแต่ก็ ใกล้จะถึงเวลาที่จะออกเดินทางไปที่พระนครแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนะครับ แมงกะบี้ก็จะมาทำคลิป บอกงานของวันนี้ของน้องต้นข้าวสุปิยานะครับ ครับแล้วตอนนี้ล่าสุดนะครับที่ผมอยู่ตึกเขียวเนี่ยนะครับฝนมันตก นะครับทุกท่าน ตอนนี้กรุงเทพมหานครฝนตกนะครับ นี่ก็คืออุปสรรคในการเดินทางที่จะไปถ่ายงานของวันนี้แต่ว่าแมงกะบี้ก็ต้องพกร่ม นะครับจะต้องพกร่มนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ผมเองก็จะ ไปขึ้นรถไฟฟ้านะทุกคน ซึ่งเดินไป ข้างหน้าตึกเขียวเดินไปอีกประมาณสัก300หรือ400เมตรนี่แหละก็จะถึงสถานีรถไฟฟ้าจตุจักรนะครับทุกท่าน ก็ไม่รู้คืนนี้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมเองก็ ยังไม่ได้เห็นหน้างานนะครับแต่คิดว่าที่กรุงเทพน่าจะมีโดม นะครับ น่าจะมีโดมสำหรับนักร้องแล้วก็คนดูเนาะไม่งั้นจะเป็นอย่างเมื่อคืนที่ สระบุรีนะครับ โดมนักดนตรีมีแต่ คนที่มาดูไม่มีเต็นท์ไม่มีหลังคาก็เปียกฝนก็ต้องเอากางร่มไปกางนะครับ มาเรามาดูอัปเดตน้องต้นข้าวของวันนี้นะครับ 2 ทุ่มตรง งานเทศกาลอาหารพระนครแฟร์ 68 มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับผม 2 ทุ่มนะทุกคนนะครับจะได้เจอกับน้องต้นข้าวนะครับรอบที่แล้วก็ต้องบอกว่าน้องต้นข้าวเนี่ยป่วย FC จำได้ไหมเหตุการณ์ที่น้อง ต้นข้าวมาร้องเพลงที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็มาที่โรตัส สุขาภิบาล 3อ่ะน้องเสียงไม่ไหวแล้ว น้องป่วยน้องไม่สบาย จนได้น้องน้ำหอมนะมาช่วยร้องนะครับ ทำให้งานวันนั้นก็ สามารถดำเนินไปต่อไปได้นะครับถ้าเกิดน้องต้นข้าว ไม่ได้มีผู้ช่วยวันนั้นก็ อาจจะไม่ได้มีเสียงเพลงให้ FC ได้รับฟังกันเนาะ นะครับตอนนั้นน้องน้ำหอมมาช่วยร้องนะครับ วันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะได้เห็นน้องน้ำหอมแล้วก็น้องที มาที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับพระนครนะครับเพราะว่า ทั้งน้องทีน้ำหอมก็อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับน่าจะได้เจอทั้งสองคนนี้นะ ส่วนน้องเกสเนี่ยน้องเกสอยู่สุพรรณหรือเปล่านะครับ น่าจะมาแค่สองคนหรือเปล่า รอดูครับรอดูเด็กๆครับว่าจะได้มาไหมนะครับ แต่เมื่อคืนต้องบอกว่าโอ้โหฝนตก แล้ว บริเวณที่เข้าไปรับชมเนี่ย พื้นมันต่ำน้ำมันขัง เป็นอุปสรรคมากเลยครับเมื่อวานก็รองเท้าก็เละไปหมดเลย นะครับสงสัยวันนี้ผมได้เละอีกวันอีกหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าเรามีร่มมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ารองเท้ามันอยู่ต่ำเนาะ ยังไงมันก็ต้องโดนน้ำซึมเข้ารองเท้าอยู่แล้วนะครับ แต่จริงหน้าฝนเนี่ยบูทเนี่ยนะครับเหมาะสมที่สุดนะครับรองเท้าบูทนะเนาะ เมื่อคืนเนี่ยผมไปหาซื้อรองเท้าบูทอะไม่มี นะครับในงานมีแต่รองเท้าฟองน้ำ รองเท้ายางครับ ถ้าเกิดใส่รองเท้าบูทเนี่ยมันก็กันเปื้อนกันลื่นได้อย่างดีเลยนะครับ ก็คงจะหาซื้อร้านทั่วๆไปนะครับซึ่งในงาน ที่ส่วนใหญ่ที่มีงาน มีนักร้องมีคอนเสิร์ตไม่ค่อยมีบูธนะครับต้องซื้อร้านข้างนอกเอานะครับ มาครับเรามาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ที่ FC เมนต์เข้ามาวันที่6นะครับล่าสุดเลยนะครับทุกท่าน เชิญชวน FC พ่อแม่คนกรุงเทพไปให้กำลังใจลูกสาวคนเก่งกันเยอะๆนะคะ วันนี้และภาวนาอย่าให้ฝนตกด้วยนะคะตอนนี้ฝนมันตกแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องภาวนาหรอกแต่ว่าขอให้สถานที่จัดงานมีโดมมีเต็นท์ป้องกันฝนหน่อยนะครับ โอเค เดินทางปลอดภัยนะคนเก่ง วางตัวดีไปไหนใครก็รักจาก FC สุราษฎร์ธานี ติดตามหนูตลอดตั้งแต่หนูเดินก้าวเข้ามาประกวดวันแรกในดวลเพลงชิงทุน และเรื่อยมาเพราะรักมาก ชอบในตัวหนู ชอบที่หนูวางตัวดีเป็นแบบนี้ตลอดไปนะ วันนี้แม่ๆจะเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวรอชมนะคะ FC หลักสี่อยู่หลักสี่เนาะนะครับผม รอเกาะขอบจอครับลูกสาวFC อุดรอ๋อ FC อยู่ไกลให้ดูไลฟ์สด ผ่านทางมือถือนะครับถ้าดูของช่องแมงกะบี้ก็แมงกะบี้ฟิล์มนะครับหรือ YouTube ช่องอื่นๆหรือเพจอื่นๆที่ไปไลฟ์ให้ FC ได้รับชมกันก็สามารถไปได้หลายช่องแต่แมงกะบี้ไปแน่นอนเพราะว่า ตอนนี้แมงกะบี้พักที่โรงแรมตึกเขียวเนี่ย3 คืน เมื่อคืน1 คืนเหลืออีก2 คืน คืนนี้ที่บางเขนคืนพรุ่งนี้ที่สุพรรณแต่ต้องกลับมานอนที่นี่เพราะว่า วันที่8นะครับวันที่8มีงาน ที่วัดไผ่เหลืองนนทบุรีซึ่งจากตรงนี้ไปนนทบุรีไม่ไกลเท่าไหร่ ผมก็เลยได้ ต่อโรงแรมตึกเขียวตรงนี้เพราะว่าจตุจักรมันเป็นใจกลางเนาะ ก็เลยได้อยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ แล้วก็วันที่9แมงกะบี้เองก็จะขอเดินทางกลับบ้านนะครับเพื่อไปทำธุระแล้วก็ไปดูแลแม่นะครับทุกท่านแล้วก็เจอกันใหม่ในวันที่12นะครับ ถ้า12ไม่ทันก็อาจจะเป็นวันที่13นะครับทุกคนเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับ จะไปรอติดขอบเวทีเลยค่ะคนเก่งมาถึงถิ่น กรุงเทพทั้งทีนี่ โอเค ใจถึงพึ่งได้นะครับมีแต่งานระดับทั้งนั้นเลย หนูต้องควบคุมสถานการณ์ดีนะลูก โอเคครับ พวงมาลัย อ๋อ มี FC มีเซลพวงมาลัยหลังเต่าก็มาหนองแคเอาเมื่อคืนใช่ไหม โอเค ขอเพลงเมดเล่สนุกเหมือนคอนเสิร์ตวันที่5และกราบเท้าย่าโมหัวใจถวายวัด นะครับ คอนเสิร์ตอ่ะ ผมว่าเขาจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะเพลงใหม่ที่ เอามาร้อง นะครับที่มันไม่มีตามที่ออกงานเนี่ยน่าจะจ่ายลิขสิทธิ์เพิ่ม นะครับ FC ต้องเข้าใจว่าถ้าเอาเพลงเขามาร้องเนี่ยถ้ายังไม่ได้จ่ายเงินเขาเนี่ยหรือ ร้องก่อนแบบ ยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาก็เสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า บางเพลงมันอาจจะร้องไม่ได้นะครับ จากเมืองกาญตอนนี้มุ่งสู่เมืองหลวงแล้วรอชมอยู่หน้าจอจ้า จากสมุทรปราการครับผม แก้ตัวกรุงเทพคราวที่แล้วเป็นหวัดสนุกกับพ่อพ่อแม่แม่ให้เต็มที่นะครับ ว้าวได้ดูน้องร้องเพลงอีกแล้วได้ฟังเพลงเพราะอีกแล้ว เห็นครูสลาพูดถึงน้องต้นข้าว2 ครั้งแล้วท่านคงคิดถึงน้องมากนะฟังเสียงครูสลานะครับผม เห็นมีน้องคนใหม่ นะครับที่บอกว่า น่าจะ ลุ่ง เสียงดีด้วยเหมือนน้องต้นข้าวเลย นะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้ถ่ายรูปกับหลานอีกไหมไม่รู้ แต่จริงๆอ่ะวันนี้อยากให้ถ่ายรูปนะเพราะว่า เมื่อคืนน่ะสระบุรีอ่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่ามันไม่มีสถานที่รองรับในการถ่ายรูปก็คือ จริงๆมันน่าจะมีเต็นท์สักเต็นท์หนึ่ง เอาไว้ให้ถ่ายรูป แต่อันนี้มันเป็นกลางแจ้งเลยอ่ะ เราก็เข้าใจน้องนะที่เมื่อคืนที่แบบถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกด้วยอะไรด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสถานที่รองรับอ่ะอย่างเป็นตัวอาคารหรืออย่างเงี้ยน่าจะได้ แต่คราวนี้ไปที่มหาลัยผมว่า ถ้าฝนตกหรืออะไรยังไงอ่ะอาจจะอยู่ในเต็นท์หรืออาจจะอยู่ในตัวอาคาร ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับขอให้ถ่ายรูปเถอะวันนี้เมื่อวานไม่ได้ถ่าย อยากเห็นช่วงบรรยากาศที่น้องต้นข้าวถ่ายรูปกับ FC ที่กรุงเทพอ่ะจริงๆนะคืนนี้ไม่อยากให้น้องรีบกลับ ให้น้องอยู่ถ่ายรูปกับ FC กรุงเทพก่อนเพราะว่า รอบที่แล้วน้องเป็นไข้ด้วยอะไรด้วยนะครับรอบที่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าได้ถ่ายหรือเปล่าน่าจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าน้องมี3งานจำได้ นะครับมี3งานด้วยน้องรีบไปที่สมุทรสาครนะครับคงไม่ได้ถ่ายแต่รอบนี้ขอให้ถ่ายนะเพราะว่า ถ้ารอบนี้ไม่ได้ถ่ายกรุงเทพไม่รู้จะมีอีกเดือนไหน ซึ่งมันห่างไปอีกหลายเดือน นะครับห่างไปอีกหลายเดือนนะครับ รอชมจ้าอย่าลืมให้เครดิตพี่ๆ YouTube ทุกๆครั้งนะคนเก่งเมื่อคืนน้องก็เช็คชื่ออยู่ นะครับเช็คชื่ออยู่เลยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้เข้ากรุงเทพอีกครั้งโชว์พลังเสียงให้เต็มที่จ้าหนูต้นข้าว รอชมค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ รอชมไลฟ์สดทางเชียงใหม่จ้าอันนี้อยู่ทางเชียงใหม่นะครับ ทำงานเสร็จแล้วจ้าวันนี้เจอกันหน้างานนะคะ จะรอชมไลฟ์สดนะครับน้องต้นข้าว FC จังหวัดกาญจนบุรี เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวและทีมงานทุกคนนะครับ FC สุรินทร์ จ้าติดตามชมทุกงานจ้าครั้งที่แล้วหนูเข้ากรุงเทพหนูไม่สบายเสียงไม่มีครั้งนี้หนูเข้าต้องจัดหนักจัดเต็มเม็ดเล่สามช่ายาวๆ ให้ชาวกรุงเทพได้ร้องว้าวว้าวว้าวตกกระลุกรักเสียงที่ใสกิ๊ก รอยยิ้มที่สดใสของสาวน้อยเสียงเหน่อเพชรเม็ดงามคนเมืองกาญจ้า วันนี้กรุงเทพฝนอาจจะตกรถอาจจะติดนะคะ รอชมจากสุพรรณบุรีค่ะ FC สุพรรณบุรี ต้นข้าวสาวบ้านนอกสู่บางกอกเมืองหลวงกล่อมบรรเลงเพลงพุ่มพวง พ่อแม่ห่วงดุจดวงใจเสียงขับขานหวานจับจิต แด่มวลมิตร ทั่วทิศไทยธิดาสาวกล่าวนามไว้สุปิยาในดวงใจตลอดกาล ขอบคุณบทกลดีๆบทนี้ที่ส่งมอบให้กับน้องต้นข้าวแล้วก็ FC น้องต้นข้าวทุกๆท่านนะครับผม แถวบางเขนไม่ต้องกลัวฝนจ้าแต่อาจจะ <laughs> รถติด บ้างเมื่อก่อนเคยอยู่สนามบินดอนเมืองอยู่ใกล้ๆบางเขนรามอินทราราชภัฏอยู่ตรงสะพานข้ามยก ระดับไปรามอินทราจะรอดูไลฟ์สดจ้า ถ้าฝนไม่ตกได้ไปหาแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้มันตกแล้วนะ จะไม่ไปเหรอครับเอาร่มไปดิ ผมก็เอาร่มไปนะ คือผมก็ต้องพกร่มนะครับทุกคนนะครับ งานไม่ขาดมือแล้วนะลูกสาวคนเก่ง ขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อแม่ ลูกสาวFC จากจังหวัดอยุธยานะครับ เยี่ยมเลยจ้าเดี๋ยวจะไปรอให้กำลังใจน้องอยู่หน้าเวทีนะจ๊ะ เจ้าธิดาลูกทุ่งน้อย น้องต้นข้าวสุปิยา เย่ลูกสาวต้นข้าวเข้ากรุงเทพแล้วนะครับ เจ้าแม่ไปเล่นที่ไหนเน็ตล่ม ทุกที่นะครับ แต่ว่าผมปรับ ไม่ให้มาละเอียดมากนะที่ตอนนี้คือผมปรับสูตรก็คือ ไม่ให้ภาพมาละเอียดมากเพราะว่าถ้าภาพละเอียดมากมันอาจจะดึงสัญญาณกันทำให้ เน็ตของเราเนี่ยอ่อน นะครับอันนี้ผมปรับภาพสัญญาณให้ไม่ชัดมากนะ คือขอให้มันดูได้นะครับ โอเคงานครั้งที่แล้วในกรุงเทพโลตัสสุขาภิบาล3เธอป่วย เธอให้สัญญากับ FC ว่าจะมาแก้มือวันนี้เอาให้ top form ไปเลยนะต้นข้าว วันนี้เข้ากรุงเทพอีกครั้งโชว์พลังเสียงให้เต็มที่นะคะ ขอให้น้องต้นข้าว คุณย่าและทีมงานเดินทางปลอดภัยนะคะรอชมไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไปรอชมที่ขอบเวทีนะจ๊ะลูกสาว โอเค รอชมค่ะคนเก่ง FC จากใต้จังหวัดตรังเดินทางปลอดภัยนะคะโอ้ FC จากจังหวัดตรังเลยนะครับ รอชมอยู่ที่บ้านจ้า FC ราชบุรีนะครับต้นข้าวปักตะไคร้ด้วยเฮ้ยได้ เชื่อเลยน้องต้นข้าวปักตะไคร้อ่ะฝนหยุดตก นะครับน้องต้นข้าวเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสาวแรกรุ่นเป็นสาวพรหมจรรย์อยู่แล้วยังไงก็หยุดนะครับ ฟันธง นะฮะ เห็นเพลงเมดเล่ในคอนเสิร์ตถ้า ทำมาร้องในงานทั่วไปก็น่าสนใจเอาเพลงเร็วๆให้พ่อพ่อแม่แม่เต้นหน้าเวทีนะครับ หาอาหารกินที่สะอาดมีคุณภาพนะประมาณนี้ วันนี้เข้าเมืองหลวงปล่อยของให้เต็มที่เลยนะลูกสาว FC จากนครสวรรค์จ้า รอชมไลฟ์สดนะคะน้อง FC จากนครนายก รอชมไลฟ์สดนะครับ FC จากจังหวัดสงขลา โอ้ ก็มาหลายจังหวัดภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ โอ้มาชลบุรีเมื่อไหร่ไม่พลาดไปชมจ้า FC ชลบุรีชลบุรีก็มานะครับมานะครับก็ แมงกะบี้ก็ได้ทำคลิปนี้นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ออกเดินทางไปไลฟ์สดยาวๆให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับระหว่างไลฟ์สดผมก็จะทำคลิปไปด้วยลงไปด้วยเหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่สระบุรีผมก็ถ่ายคลิปไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยนะครับประมาณนี้ นะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็มีอุปสรรคเรื่องฝนนี่แหละผมก็ต้องเอาร่มไปนะครับสู้ๆเนาะทุกคนเนาะ นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ